อ่ะอีกหนึ่งกิจกรรมที่จังหวัดภูเก็ตนะคะไปแลกันที่อำเภอกะทูค่ะก็ได้รวมกับภาคเอกชนค่ะจัดกิจกรรมวันดินโลกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ โดยแรกตะวันนี้นะคะนายศิวัตรระวังกุลค่ะในอำเภอกะทูพร้อมด้วยนางภการัตตามชูประธานมูลนิธิพัฒนาป่าตองนายปรีชาวุฒิกีซินค่ะที่ปรึกษามูลนิธิพัฒนาป่าตองส่วนราชการประชาชนแล้วก็มูลนิธิพัฒนาป่าตองค่ะได้ร่วมกันจัดกิจกรรมวันดินโลก ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถนนสำรองไส้โกคาดซ่านเจ้าผอเสื้อค่ะทางนี้การจัดกิจกรรมดังกล่าวนี้นะคะก็เพื่อสร้างการรับรู้เรื่องวันดินโลกให้กับประชาชนให้มีความตระหนักถึงความสำคัญของทรัพยากรดินแล้วก็จิตสำนึกในการอนุรักษ์ทรัพยากรดินอย่างยั่งยืนแล้วก็เป็นการเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระผู้ทรงเป็นพระบิดาแห่งดินโลกพร้อมกับประกาศเจตนารมณ์สืบสานรักษาต่อยอดสิ่งดีๆให้เป็นวิถีชีวิตในการรวมกันดูแลทรัพยากรต่อไปนะคะโดยเฉพาะดินนั่นเองค่ะ
ครับซึ่งทรัพยากรธรรมชาติและที่สำคัญต่อการดำรงชีพนะครับมีของสิ่งมีชีวิตบนโลกทางแหล่งผลิตอาหารยารักษาโรคเครื่องนุ่งห่ม เชื้อเพลิงและการเกษตรนะครับรวมถึงการช่วยพัฒนาระบบนิเวศให้มีความยั่งยืนช่วย ดูดซับคาร์บอนนะครับและบรรเทาผลกระทบจากสภาวะการเปลี่ยนแปลงของภูมิอากาศและรวมถึงการปลูกต้นไม้สร้างสิ่งแวดล้อมที่ดีต่อโลกมนุษย์อย่างยั่งยืนต่อไปด้วยนะครับนะ
ค่ะอ่ะ
กิจกรรมดีๆที่จังหวัดภูเก็ตนะครับเมื่อไรแต่ว่าวันพ่อแห่งชาติ
ค่ะ